สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะปะปนกันไปเนาะแอดมินก็จะพามา สรุปแนวทางรัฐบาลลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายนะคะ ของงวดก่อนนะคะดีนะแอดมิน คิดแล้วนะคะ ถ้ามี 80 นะคะ ต้องมี 30 นะคะ ดีแต่แอดมินกลับให้เห็นไหมพี่น้อง ถือว่าไม่หลุดนะคะ โค้งสุดท้ายตัวเลขน้อยนะคะพ่อแม่พี่น้องจับไปแน่นอนนะคะ ตัวเลขน้อยโอกาสเข้ายากนะคะ โอกาสหลุดง่ายนะคะ อันนี้คือสรุปนะคะ โอเคนะคะ เราก็มารับชมของงวดนี้กันต่อนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 3 0 4 1 9 2 นะคะ โค้งสุดท้ายนะคะแอดมินให้เด่น 9 กับ 4 นะคะ เด่น 9 กันและ 4 นะคะ ก็จะมีนะคะ มี 91 93 นะคะ เด่น 4 ก็จะมี 42 และ 40 นะคะ ส่วนชุดกันก็จะเป็น 96 นะคะ 80 86 นะคะ 12 31 นะคะ แล้วก็จะเป็น 10 นะคะ นี่ก็ 61ไง สำหรับเบิ้ลนะคะก็จะมี 0 0 5 5 นะคะ 99 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะจะเป็น 93 40 42 96 10 นะคะ 1 2 3 4 5 คู่นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกด love กดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า